สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Chevrolet Cruze 2.0 LTZ ไม่ในเชงแล้วนะครับ ปี 2013 เครื่องยนต์ดีเซล สีดำสวยจัด แต่งครบเครื่อง สเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กแต่งสวยครับ วันนี้เปิดในราคาสุดว้าว 189,000 บาทครับ ราคาเงินสดไม่บวก VAT นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ราคานี้เน้นๆ ได้เครื่องยนต์ดีเซลกลับบ้านไปแน่นอนครับ จ่ายเงินสดกับพร้อมบัตรประชาชนมาได้เลยนะครับ คันนี้สวยใสจัดได้จัดเลยนะครับผม รถมาแล้วนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซล หายากจริงๆครับ rare item สุดๆครับกับเชฟครูซคันนี้นะฮะภายในเป็นเบาะสี two-tone นะครับ สีส้มตัดด้วยสีดำนะฮะเบาะสวยๆ สไตล์เชฟโรเลตนะครับผม โอ้โห คันนี้มาเต็มระบบแต่งสวยเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะ รถจอดอยู่รามอินทราใครชอบสไตล์นี้นะฮะ เครื่องแรงๆ ประหยัดด้วยเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็แต่งชุดแต่งรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับ ใครกลัวไม่ทันโอนจองมา 3,000 บาท แล้วรอนัดวันรับรถได้เลยนะครับ ด่วนๆเลยนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็รีบเลยนะฮะ 0885845375 นะครับ ด่วนนะครับ ขอคนพร้อมนะ